คุณคุณคุณว้าย
เอาเลยลูกเอาเลย
นี่นักเรียนเองครับ
นี่นี่นี่
ถ้าถ้าจำกันได้นะครับในช่วงของ
จำได้ลูกจำได้
งาน
ก็จำได้ไงตอนที่
งานศพคุณย่าเปล่งนะครับก็จะเห็น
เอ อที่สะพานยืน
จำได้
ก็เห็นนักเรียนสองคนนี้แหละครับ
จ้ะ
จะอยู่ในนั้น
นี่วันนี้แต่งชุดจุดแต่งชุดจิตอาสามาเพื่อ
อ๋อนี่มาคอยอำนวยความสะดวกเหรอครับ
ค่ะค่ะคอยอำนวยความสะดวกคอยเก็บขยะ
ดักขยะ
อ๋อ
เก็บอะไรลูก
ครับ
ค่ะ แล้วแล้วมันออกยังไงแล้วแม่ไม่ได้เห็นลูกตัวเองเลย
เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
จ้ะโอ้
มานานหรือยังครับ
นี่เพิ่งมาทานข้าวยังไม่เสร็จเลย
แม่ มามากันสองคนเอง
อย่ามาว่าจะลงเล่นน้ำพอดีมานั่งกินข้าวก่อน
ค่ะ
ไหนข้าวผมเห็นมีข้าวมีแต่
ยายกินหมดแล้ว
ข้าวข้าวหมดแล้วค่ะ
มีแต่
นะ
มีมีส้มตำไก่ย่าง
ไก่มีแต่ส้มตำ
ยายกินหมดแล้วข้าวเหนียว
หมดแล้วค่ะ
ข้าวหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
วันนี้เป็นคุณยายนะครับวันนั้นเป็นคุณเป็นหนูด้วย
เป็นเด็กนักเรียน
เป็นเป็นนักเรียน
เป็นเด็ก
เป็นนักเรียน
วันนี้เป็นจิตอาสา
นักเรียน
โอ้
วันนี้เป็นคุณยาย
วันนี้จิตอาสาเต็มตัว
ค่ะ
มานี้มาทำด้วยใจหรือว่า
ค่ะด้วยใจค่ะ
มาด้วยใจ
ครับ
อ่าจิตอาสาทำด้วยใจค่ะ
ทำด้วยใจครับ
ค่ะ
จะมาเก็บขยะ
จิตอาสาทำด้วยใจทำด้วยใจ้ทำด้วยใจ
โอ โย
ค่ะชัยโย
โย
โย
มาสองคนแค่นี้แต่เจ๊
เออเจ๊เดี๋ยว
อันนี้นี่เขาไม่ได้เป็นจิตอาสาหรอกเป็นพออพอ
เป็นอปพร
อปพรกับจิตอาสามาด้วยกัน
แต่แต่มา แต่ไม่ได้แต่งอปพรมา
จ้า
อ๋อ วันนี้มานอกเครื่องแบบ
จ้ะยายเป็นจิตยายเป็นอพร
โอ้
ตั้งแต่เช้าสองโมง
อ๋อ
แต่ไม่ได้แต่งตัวมา
จนถึงเที่ยงก็ไปทำพัฒนาที่วัดมาค่ะ
โอ้นี่
ค่ะพัฒนาที่วัด
เอาเอาหรือเอาแรงมาจากไหนนี่ไม่ต้องมาดู
อ๋อไม่ ไม่เป็นไรค่ะก็มาดูเผื่อเขามีเหตุการณ์อะไรก็จะได้ช่วยเหลือค่ะ
ลูกๆหลานๆอีก ให้อ๋อ ครับผม
มีขยะมีอะไรก็เก็บอย่าให้มันไปเกะกะลูกหลานก็เล่นน้ำ
โอ้
ไอ้ที่มานี่ก็มาดูลูกหลานเพื่อเป็นอันตราย
ย อ๋อเราจะได้ช่วยหรือเดี๋ยว
เราเป็นอเอาเป็นเราเป็นอปพรด้วย
ไม่ใช่ลูกหลานจะได้ช่วยเราบทจะได้
ไม่ไม่เราจะดูลูกหลานพ่อกลัวลูกหลานเล็กๆนั่นน่ะเล็กๆแยะเลยเห็นไหมน่ะ
อ๋อครับ
กลัวก็เป็นอะไรมาเราก็จะได้ดูแลลูกหลาน
อุ้ย
ไอ้เขาว่าได้ออกโทร
น้ำให้ลูกเห็น
ไปน้ำน้ำไหลไหล
ให้ลูกชายเห็นที่กรุงเทพมา
อ๋อ ไหนไหนไหนแดงมาทำอะไร
เอาจุดสวยๆอย่าให้ลูกเห็นที่กรุงเทพเขาจะเห็นมีเพื่อนตอนนั้นเพื่อนเขาให้เลยเห็นตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้บ่
น้องฝากกระเป๋าหน่อยแป๊บนึงลูก
เนี่ย วางวางกระเป๋ารถเขาบอกเขาหรือยังเอาเนี่ย
วางหน่อยแล้วแป๊บนึง
แหม
นี่นั่งลงที่
ระวังตังเปียกนะยาย นี่ในกระเป๋านี้มีตังมีอะไรบ้างยาย
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีหมากพลูนะ
มีค่ะ <laughs> อยากให้ลูกรู้ว่านี่คืออำเภอศีขอนะคะลูกรัก
ครับผม
ลูกสาวด้วย
อ่า
แม่มาเที่ยวน้ำล้นนะลูกนะ
อาเชิญชวนให้เขาคนดูเขาอยากมาเที่ยวหน่อยครับ
เชิญเชิญอยากให้อยากใครมาสนุกก็มาเที่ยวที่อำเภอศีขอฝายน้ำล้นนะจ๊ะ
ค่ะ
ครับผม
เออลูก ลูกยุ
ลูกยุ
ลูกพาลูกอ้อลูกอันลูกเมย์
ครับ
เขาเล่นไลน์เขารู้นะลูก
มา
เออมาเที่ยวนะลูกนะน้ำสวยนะเนี่ยดูนี่
น้ำกำลังสวยเลย
ขออนุญาตได้ยะขออนุญาต
จ้าเลยลูกเออ
ตอนนี้มาอยู่ข้างล่างนะครับกับจิตอาสาเป็นแล้วก็อปปรสองท่านนะครับแล้วก็กลุ่มนักท่องเที่ยวอีกหลายๆคน จะให้ดูภาพกันชัดๆนะครับ
มาเที่ยวกันนะคะ เก็บตกกำลังเข้ากำลังเข้าจานอยู่ ลูกจ๋าเก็บตกนะคะ
ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมาเยอะแล้วนะครับ มาสามฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ เดี๋ยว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  มาจากไหนกันมาจากไหนกันเดี๋ยวมาจากไหนกันวันนี้มาจากไหนบ้านอยู่ไหน
บ้านดงครับ
บ้านดงถาวร
ครับผม
เอ้หน้าตาคุ้นๆกันบ้างไหมนี่ เอ้ย มา ตอนนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีกน่าจะตอนนี้นะครับนับไล่ๆรวมๆกันแล้วก็น่าจะประมาณสองร้อยกว่าคนนะครับน่าจะเฉียดสามร้อยแต่คิดว่าประมาณสัก สี่สห้าโมงเย็นน่าจะเพิ่มขึ้นประมาณสามถึงสี่ร้อยนะครับน่าจะไม่ไม่ต่ำกว่านั้นนะครับ หนูหนูมานี่มาขายอะไร ขายอะไรบ้าง เอาไม่ได้ขายบ่วันนี้ผมนี้ขายขายอะไรครับพี่
ไอติมครับผม
ขายไอติมขายดีไหมพี่
พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่
ครับ
ก็อาศัยช่วงเวลาเธอมาเล่นน้ำกันเลยเนาะพี่
ครับ
ถือว่า เราก็มาพักผ่อนด้วย
ใช่
เมื่อวานได้มาไหมครับ
<laughs> เมื่อวานไม่ได้มาครับ
เขาบอกว่าตอนเย็นจะคนจะเยอะเขาบอกอย่างนั้นพี่รอถึงตอนเย็นนะพี่เด้อ
เยอะเยอะ วันนี้เยอะแน่นอนเลย เยอะร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่เดาจากอะไรว่าเยอะเดาจะไง เป็นวันหยุดด้วยบ่
ก็เด็ก วันหยุดวันหยุด
อ๋อ
เดี๋ยวสักหน่อยมาเยอะกว่านี้
ครับ
นี่มันเริ่มจะเต็มแล้วเผลอๆพื้นที่ไม่พอแล้ว
อ๋อ
เยอะเนี่ยมันจะได้เห็นสวย
ครับวันนี้อพปรเราอายุค่อนข้าง
หกสิบค่ะ
หกสิบกว่านะครับก็ยัง อยากเล่นเหมือนกันเพราะว่าสถานที่นี้มันน่าเล่นมาก
จ้า หกสิบแต่ตัวแต่ใจยังสู้
โอ้หกสิบแต่ตัวแต่ใจนี่ยังไหว
แต่ใจยังสู้แต่ใจเต็มร้อย
หกสิบแต่ตัวแต่
แต่ใจเต็มร้อย
แต่ใจสิบหก
ใจสิบแปด
เอาจิบ <laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้มีสาวๆให้เบอร์ด้วยครับวันนี้ไม่มาตัวเปล่าได้เบอร์อะไรนะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แม่โพด
แม่โพด
จ้า
เด็กหญิง
โอ้เด็กหญิง
โอ้เด็กหญิง
เด็กหญิงคำพดเกสรบัวค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้เป็นเด็กหญิงแล้วอ่ะตอนนี้หกสิบปีแล้วค่ะมาตรงนี้สองคนสิมาพูดด้วยกัน มาสองคนแล้วก็พูดด้วยกันสองคน
ครับ
มีประโยชน์อะไรคือหาปลาใส่มองใส่กุ้ง
เอ่อ
เออ
เอ้ายาย
อยู่ในเราติดน้ำลำธารด้วย
อ่าเลยอ่างลำพอกนี่ให้อะไรกับคนในชุมชนบ้างครับ
อ่าก็ได้
อ่างลำพอกคือหนึ่งมีสถานที่เลี้ยงควายไหลลงทุ่งนาสองใส่มองใส่แงงใส่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างแต่ที่ได้ปลาไปขาย
ครับ ครับ
สามคือว่าเวลาฝนไม่ตกฝนแรงเราก็หากุ้งหาปูหาอะไรอยู่ในกินในน้ำนี่แหละยิ่งสดมีประโยชน์หลายอย่างใหญ่นอนเกิน
อ๋อ ครับผมอะไรนอกจากนั้นแล้ว มีอะไรบ้างยาย
ก็
นาข้าว
สูบน้ำเข้านาทำนาปรังนารายได้จ้ะ
อ๋อครับผม
จ้ะ ดึงน้ำไปใช้ได้ปลูกผักปลูกอะไรได้จ้ะ
ครับ เหมือนเขาจะมีโครงการอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนขุดดินรอบๆเขาจะทำอะไรครับ
จ้ะสถานที่ท่องเที่ยวจ้ะ
อ๋อ จะปรับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหมายถึงว่าขับรถ
จ้า
ขับ
อ้อมได้
จ้า
รถได้
เลย
จ้า
เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะลาดยางจะอะไรแล้วค่ะตามคันคัน
อ๋อ
จะเป็นเขาจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
คันที่ทำไว้น่ะ
รองรองรับนักท่องเที่ยว
ค่ะค่ะ
จ้า
อ๋อ
ทำเป็นที่อ่ารองรับนักท่องเที่ยว
คือเขามาเที่ยวควายรักอนุไทยควายรักอะไรเนี่
ครับ
อ่าอนุรักษ์ควาย
ยไทย ไทย
อ๋
ไทยค่ะอย่าง
เออ
อ
บ้านจะดีเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย
อนุรักษ์ควายไทย
ครับผม
ค่ะ
อืม
มีควายน้ำ
โอ้ ที่นี่ที่สีขอเรามีควายน้ำด้วย
ค่ะ
<laughs> ควายน้ำนี่หมายถึงอะไรครับ
ควายน้ำ
ควายมันลงน้ำไง
อ๋อ
ควายมันลงมาน้ำชลประทานจ้ะก็เลยตั้งชื่อให้ว่าควายน้ำจ้ะ
อ๋อ อ๋อ ว่าควายน้ำเดี๋ยว ถ้าอยากดูถ้าอยากดูควายน้ำมาที่อำเภอ
จะมาที่อ่าง
มาที่อำเภอศรี
ศรีขอ
ลำพอกค่ะ
ขอ
และอ่างลำพอกนะครับผม
ค่ะ
จ้า
เป็นยังไงบ้างครับ
แต่ก่อนเป็นป่าจัดสรรเนาะ
ครับ
จัดสรรแล้วก็ได้คนละสิบไร่ห้าไร่ แล้วที่แต่ก่อนตอนตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบมานี้ไร่ละห้าร้อย
ครับ จากก่อนไร่ละห้าร้อยบาท
ค่ะแต่ตอนนี้นี่ไร่ละห้าแสนก็ไม่มีคนขายค่ะ
อ๋อ เพราะว่าอนาคตข้างหน้ามันจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆที่อ๋อ
<laughs> ค่ะค่ะ ไม่มีที่ขายแล้วไม่มีคนขายจ้ะ เป็นแต่ก่อนเป็นป่า
อืม
เป็นป่านี่ก็พายเรือไปแถวตามน้ำนี่ก็มีเป็นป่าเป็นหย่อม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 นะแต่ก่อนอ่ะ
เราเราอยู่ตั้งแต่
พอน้ำ พอน้ำ
เราอยู่ตั้งแต่ลูกอนุบาลหนึ่งเนาะ
จ้ะ
จนลูกคนโตสี่สิบปีแล้ว
โอ
ย้ายมาอยู่ตรงนี้
้ ยายเป็นคนที่นี่โดยกำเนิดไหมยาย
ไม่ไม่ยายคนสังขะแต่ก่อนอยากชักชวน เพื่อนที่ชอบสนุกทุกๆคนไม่ว่าจะรุ่นแก่รุ่นเล็กก็อยากให้มาเที่ยวสถานที่
ครับ
อำเภอศรีขอ
ครับ
ตอนนี้ยิ่งดีเลยน้ำล้นสนุกมากเลยค่ะอยากอยากใครอยากอยากชวนคนไทยทั่วประเทศตรงไหนก็ได้มาเที่ยวตรงนี้ดูจะสนุกมากมากเลยค่ะ
อ๋อ ครับผม ครับ อ๋อ มาคิดคิดดีๆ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 คิดเลย มันติดอยู่ตรงไหน โอเค เดี๋ยวมาจากไหนกันบ้าง มากันเด้ทั้งหมดเลย วันนี้ตั้งใจมาทำอะไรมาล้างรถหรือว่ามาเล่นน้ำ มาดู หนุ่มๆบอกว่ามาดูสาวๆ หนุ่มๆก่อน เจอสาวๆที่ถูกใจหรือยัง
ยัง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 ครับ
ยังไม่เจอ มานานหรือยังมานานหรือยัง
ประมาณสองชั่วโมงได้ครับ
สองชั่วโมงได้แสดงว่ากินข้าวเที่ยงมาเรียบร้อยเตรียมพร้อมมาด้วย
ใช่ครับ
มากันกี่ชีวิตวันนี้
โอ้ นี่ทั้งแถวเลย
ทั้งแถวนี้หมดเลยใช่ไหม
ประมาณประมาณร้อยกว่าชีวิตนะครับ
ร้อยกว่าชีวิต แสดงว่าบ้านคะเนียงนี่ยึด ยึดอ่างลำพอกได้แล้ว มาดูครับสมาชิกบ้านคะเนียงครับ โอ้โทษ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  ใส่นู้นหน่อยค่ะมาใส่นู้นหน่อยค่ะ ไหนไหนไหนหนูไหนไหนหนูไหนเมื่อกี้หนูไหน ไหนหนูคนไหน แม่ใส่หนูหนูคนไหนล่ะหนูคนนี้บ่ เอาครับนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับอีกสักประมาณห้าโมงเย็นเหมือนเดิมครับจะเยอะกว่านี้มากอาจจะเป็น สี่สาห้าร้อยคนนะครับแต่ว่าข้างบนนู้นก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยนะครับก็คือพี่พี่ตำรวจนะครับกับอปพลนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นรถแข่ง หรือว่า รถใช้สำหรับแข่งไหมครับ
ไม่ครับ
แต่งไว้เฉยๆ
ครับ
โอ้ วิ่งได้เท่าไหร่เคยเคยแบบวิ่งเต็มๆไหมเคยอัดเต็มๆไหมได้เท่าไหร่
ร้อยห้าก่อน
ร้อยห้าสิบเลยเหรอ แต่ไม่ต้องขับถึงขนาดนั้นเด้อ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ความคึกคืนเริ่มมาแล้วครับแต่ว่าถ้าเป็น สิบเจ็ดนาฬิกาจะคืนมากกว่านี้อีกครับมาดูจากข้างหลังผมก็จะรู้ว่าคึกคืนขนาดไหนครับ นะครับ
ครับสวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทปรีชาวิเศษครับหัวหน้าชุด รักษาความปลอดภัยไอ้อ่างลำพอก ของตำบลยางกุดหวายครับ วันนี้ผมได้พากำลังของตำรวจเรามา มันมีกำลังตำรวจ กำลังกู้ชีพของท้องถิ่นของตำบลกุดหวาย และก็จะมีฝ่ายปกครองจะมาร่วมด้วย มาเพื่อรักษาความปลอดภัยเพื่อป้องกันเหตุ
ครับ
ไม่ให้เด็กมันมีปัญหาในเรื่องของเด็กเรื่องการทะเลาะวิวาท
ครับผม
ส่วนมากมันจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะวิวาทมันมาต่างถิ่นเยอะ
อ๋อ
ต่างพ่อต่างแม่
ส่วนใหญ่แล้วเรื่องทะเลาะวิวาทมาจากเหตุผลไหนครับ
เหตุผลว่า มันมาจากต่างถิ่น
ครับอ๋อไม่รู้จักกันมาก่อน
มาจากเขตครับไม่รู้จักกันมันมาจากต่างถิ่นจากอำเภอสำโรงทาบ
ครับ ครับ
สนม
ครับ
อย่างเงี้ยจากอำเภออื่น
อาจจะมีในเรื่องของเครื่องดื่มด้วยไหมครับ
กับยิ่งศรีนรงค์ ครับ
อ๋อแสดงว่าเดี๋ยวนะครับมากี่อำเภอนะครับตรงนี้
มันจะมา มาทั่วเลยฮะ
อ๋อหลายอำเภอเลยครับ
ตอนนี้ อันนี้
ตั้งแต่ศรีนรงค์
ครับอันนี้อันนี้
ไล่มา ครับ
ศรีนรงค์สำโรงทาบปางกู
โอ้อยู่นู่นก็มาเลยครับ
มามาครับเพราะมันเขตติดต่อของกุดหวายอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วนี่อย่างนี้พวกผมเอากำลังมาอย่างนี้มามา มารักษาความปลอดภัยอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรล่ะ
ครับผมวันนี้ถือว่ายอดนักท่องเที่ยวเยอะไหมครับ
และตอนนี้ยัง ยังไม่เยอะ ยังไม่เยอะเท่าเมื่อวาน
ช่วงเยอะจะเป็นช่วงไหนโอ้เมื่อวานเยอะกว่านี้เหรอครับ
เมื่อวานเยอะกว่านี้
แสดงว่า
ช่วงเยอะกว่าประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาถึงสิบแปด
อ๋อ ถ้าช่วงนั้นจะเยอะมาก
ครับ
อ๋อครับ
อันนี้นี่ยังครึ่งหนึ่งของเมื่อวาน
ครับ
เมื่อวานมาดูแล้วว่าเออคนเยอะอย่างนี้ก็ลูกหลานส่วนมากมันจะมีเด็กลูกเด็กลูกเล็กเด็กแดงของที่
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณครับ
ครับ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  ขอบคุณครับท่าน
ครับ โอ้ยมือไม่ว่างเด็กๆสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไม่ถ่ายหลบไม่ทันแล้ว นี่คือแฟนคลับ ที่เคยเข้าจิรนนท์แคมป์นะครับนี่ พวกหนูอยู่โรงเรียนอะไรนะ
บ้านคะเน่
มันคะเนกโอ้ย คะเนกนี่แค่ส่วนหนึ่งนั่นใต้สะพานนี่
คะเน่
จะจะเกือบสามสิบชีวิต จริงๆมานานหรือยัง
มาสองสามรอบรอบที่สองค่ะ
รอบแรกมาตอนไหนเอ่ย
ตอนเช้า ตอนตอนบ่าย
นี่พา
หยอกหยอกหยอก
อ่า มาดูมาดูกันครับเขาว่าสุมหัวกินอะไรกัน
น้ำแข็ง น้ำแข็ง
อย่ามาหลอก มาดูครับ
อร่อยเฉย
อะไรอ่ะ
น้ำเขาเรียกเขาเรียกว่าน้ำอะไรน้ำเป็นน้ำอารมณ์
น้ำเปล่า น้ำอารมณ์น้ำ น้ำสีฟ้าฟ้า
รีบไปเดี๋ยวยาเรา ป้าป้าไปก่อนเนอะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ